เคาะแล้วอภิปรายไม่ไว้วางใจนายก 24 มีนาคมนี้ วิป 3 ฝ่ายกำหนดกรอบเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลแล้ว โดยจะเริ่มวันที่ 24 มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา อภิปรายจนถึงประมาณ 23 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 25 มีนาคม และนัดลงมติในวันที่ 26 มีนาคม เวลา 10 นาฬิกา การแบ่งเวลาอภิปรายให้ฝ่ายค้านใช้เวลา 28 ชั่วโมง ฝ่ายรัฐบาลรวมกับคณะรัฐมนตรี 7 ชั่วโมง และประธานที่ประชุม 2 ชั่วโมง ทั้งนี้มีข้อตกลงร่วมกันว่าในวันสุดท้ายหากเวลาฝ่ายค้านยังไม่หมด จะให้อภิปรายต่อไปจนครบแม้จะเกินเที่ยงคืน ซึ่งอาจทำให้ต้องเลื่อนการลงมติไปเป็นวันที่ 27 มีนาคม นายปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สส พรรคประชาชน ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน เปิดเผยว่าทุกฝ่ายตกลงจะไม่ประท้วงพร่ำเพรื่อ เพื่อให้การอภิปรายครั้งนี้ราบรื่นที่สุด ส่วนนางมนพร เจริญศรี ในฐานะตัวแทนฝ่ายรัฐบาล กล่าวว่าได้กำชับฝ่ายค้านไม่ให้พาดพิงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น